ครับสวัสดีครับพี่ยุ้ยเนาะ
จ้ะ
วันนี้แปลงด้านหลังนะครับอ่าน้องตะวัน
เจ็ดสิบสองวันละ
เจ็ดสิบสองวันต้นกลมหมดแล้วนะครับเราจะมาทำแปลงสาธิตนะครับฉีดตัวยาของหัวเสือซึ่งก็จะประกอบไปด้วยยาที่ครับ
จ้ะ
เอาเรื่องโรคก่อนนะครับตัวโรคนะฮะเราจะใช้ตัวไทคับบวกไทเกอร์ไลน์ ชุดนี้จะได้ โรคใบไหม้นะครับเน่าคอรวงนอนเมล็ดด่าง เมล็ดลายซึ่งเป็นปัญหาของพี่ด้วยใช่ไหมครับนะฮะทีนี้ชุดนี้นะครับเราจะฉีดในพื้นที่ประมาณสิบไร่นะ ส่วนโกซินนะครับโกซินกับล็อกโก ชุดนี้นะครับจะเป็นเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะโกซินจะออกฤทธิ์คุมไข่นะพี่คุมไข่คุมตัวอ่อนนะแล้วก็ใช้ล็อกโกเนี่ยเป็นตัวที่น็อกนะครับน็อกตัวแก่ นะฮะตัวนี้ตัวตัวแก่จะร่วงนะครับเนาะแล้วก็เชื้อราไปแล้วนะครับ เพลี้ยไปแล้วตัวนี้จะเป็นแบคทีเรีย ชื่อโกลิเอตแบคทีเรียนึกออกนะพี่เนาะไอที่เป็นขอบแห้งๆนะครับจะใช้ตัวนี้ในการป้องกันรักษาของหัวเสือ ส่วนหนอนนะครับ หนอนนะครับเราจะใช้อินล็อกนะครับบวกกับ จะเป็นอินล็อกกับลูเฟนอินล็อกนะจะเป็นสารอินล็อกสขามนี่จะน็อก หนอนหนอนหนังเหนียวนะครับหนอนใบขาวในช่วงข้าวออกเนี่ยจะมีหนอนกระทู้ควายไปอินตัวใหญ่ๆนะครับแล้วเราใช้ลูเฟนตัวนี้จะเป็นคุมไข่ ก็คุมไข่หนอนนะคุมไข่หนอนจะทำให้การฉีดยาครั้งหนึ่งเนี่ยสามารถควบคุมหนอนเนี่ยได้ได้ยาวนานขึ้นเราไม่ต้องฉีดบ่อยตรงนี้เองก็จะครบเลยนะครับเพลี้ยกระโดด หนอนนะฮะแบคทีเรีย เชื้อรา แล้วก็ มอเตอร์เวย์เป็นเร่งเต่งลมเบ่ง นะครับก็ถือว่าครบซึ่งยาหัวเสือเราเองแล้วก็พัฒนาแล้วก็วิจัยออกมาใหม่ๆโดยตลอดนะครับตรงนี้ทุ่งนี้ก็จะเป็นนะครับเนาะก็เดี๋ยวเราติดตามนะครับประมาณ ยี่สิบวัน สิบไม่เกินยี่สิบวันนะครับเดี๋ยวเรามาดูแปลงนี้นะครับข้าวก็จะออกหมดนะครับของพี่ยุ้ยสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพี่ยุ้ยมากครับสวัสดีครับ